น้ำตาลทราย ใจอะไรจะมา หวานคำน้ำตาลทราย ใจอะไรจะมา เด็ดดอกรักหักขว้างทิ้ง เด็ดดอกรักหักขว้างทิ้ง ไม่รักกันจริงกินพุทธาหวานคำน้ำตาลทราย ใจอะไรจะมา หวานคำน้ำตาลทราย ใจอะไรจะมา เด็ดดอกรักหักขว้างทิ้ง เด็ดดอกรักหักขว้างทิ้ง ไม่รักกันจริงมาจริงพุทธา
ทานคุณทานกับข้าวคือของข้าวอย่างดี
รอประเดี๋ยวนะคะคุณพี่ดิฉันยังมีของหวาน
มีของหวานให้ทานพิเศษไว้แก้เผ็ดแก้คาว
รอประเดี๋ยวนะจ๊ะพวกเราฉันจะไปเอามาให้ทาน
จึงหยิบเอาของหวานที่ใส่จานลูกใหญ่
เธอเลือกทานกันตามสบายแล้วก็ทานได้หมดทุกจาน
มีของแห้งของน้ำเลือกทานกันตามถนัด
ฉันเลือกคัดจัดหาสารพัดนะเตรียมคัดจัดสรร
ที่ใส่ถ้วยกลมๆน่ะเป็นขนมมีน้ำ
ไอ้สีปูลามปูลามอันนี้ถั่วดำต้มน้ำตาล
อุ๊ยตายไม่ประยูนเชยค่ะ
แม่อันนี้ผม ผมชอบมาก
คุณหนอกแกชอบอยู่แล้ว
ชอบเลยคะ
เพราะผมคนดำฮะเวลาจะทานก็ต้องทานประเภทถั่วดำ
อ่ะ
ถ้าประเภทผลไม้ก็ลูกไข่เน่ามาหวดหรือ
อ๋อ
เออ
ทำมาเรียงอย่างนี้
อ๋อ
น่ะ
ถ้าพูดน้ำน้ำก็พวก
ตรงกับผิว
กาแฟ <laughs> กาแฟดำ
น้ำดำ น้ำดำ
ที่ใส่ถ้วยกลมๆน่ะเป็นขนมมีน้ำ
ไอ้สีปูลามปูลามอันนี้ถั่วดำต้มน้ำตาล
ถ้วยนี้ขนมถ้วยฟูถ้วยนี้สักคูบัวลอย
นี่ถัดไปอีกหน่อยนี่บัวลอยไข่หวาน
ถ้วยนี้กล้วยบวชชีอร่อยดีกินสิ
ถ้วยนี้ข้าวเหนียวน้ำกะทิดีจริงนี่อิ่มนาน
ไอ้ถ้วยนี้ลอดช่องลุงเหนาะมาลองดูสิ
คนทานแล้วคงไม่ติเพราะน้ำกะทิของฉันมันมัน
ตัวก็เหนียวเคี้ยวหนับไม่เชื่อลองจับดูสักหน่อย
ฝีมือของแม่ดวงดาวสาวน้อยนะรสอร่อยดีเหมือนกัน
แต่ขนมน้ำฉันทำน้อยเพราะรสอร่อยมันไม่ค่อยแรง
ถ้าจากขนมแห้งๆฉันพลิกแพลงได้สารพัน
ให้หวานแหลมหวานจัดฉันปฏิบัติได้ทุกตอน
ถ้าจะให้หวานอ่อนๆมันก็ต้องย่อนน้ำตาล
ขนมที่หวานพอทานได้ขนมอะไรจะไม่ประยูน
แม้จะให้หวานละไมละมูลขนมเปียกปูนขนมชั้น
อ๋อขนมก้นกวนห่อห่อไอ้ฉันก็พอจะเข้าใจ
ไอ้ที่ซ่อนเม็ดไว้ข้างในอย่างนี้ต้องใช้มือปั้น
อุ้ยตายแล้วมีเหรอคะขนมซ่อนเม็ด
แหมเธอไม่เคยกิน
อะไรคะ
พูดกันตามชาวบ้านเขาเรียกขนมใส่ไส้จ้ะ
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ อ๋อก็นี่ขนมใส่ไส้สิคะ
เขาก็ปั้นปั้นเป็นเม็ดไว้แล้วก็เอาแป้งโรยข้างล่างแล้วก็โรยข้างบนอีกทีถ้าเออในชั้นมันก็ประหยัดแต่ว่าของมันแพงโรยแป้งไม่มิดค่ะเม็ดโผล่ออกมาหน่อยนึง
อ๋อ อ๋อ
จะทานได้ไม่ได้ไม่ทราบนะ
รู้สึกทำ ขี้เหนียวแป้งนี่คะ
ไม่เป็นไรแล้วครับอยู่ใน
นะ ก็โดยมากคุณหนอกแกชอบทานนะฮะ
เพราะมันอยู่ในห่อไม่เห็นนะครับพอซื้อมาแล้วก็แล้วกันอ่ะ
อ๋อแกคนนิสัยดี
อ๋อแกคนอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ขายได้อยู่เจ้าเดียวนี่แหละ
ค่ะ ขนมก้นกวนห่อห่อไอ้ฉันก็พอจะเข้าใจ
ที่ซ่อนเม็ดไว้ข้างในอย่างนี้ต้องใช้มือปั้น
ขนมอย่างนี้ถ้าทำขายคงได้กำไรโคเคือง
ถ้าเป็นขนมพื้นเมืองมันไม่ค่อยเปลืองน้ำตาล
เอาใส่กระทงลงถึงเราใช้นึ่งแบบห่อหมก
เร่งไฟให้จั เอาพัดโบกไปเดี๋ยวก็โหนกมาตั้งเท่านั้น
อุ้ยตายแล้วแม่ประยูน
ทำไม
ขนมอะไรคะหนกโหนก
อุ้ยตายไม่เคยเห็นขนมโหนกโหนกเขาเรียกว่าขนมตาลจ้ะ
เคยเห็นไหมคะ
แล้วก็คนต้องทำเป็นนะจ๊ะ
อ๋อ ทำไมคะ
แล้วต้องใส่เชื้อให้ได้ที่แล้วจะนึ่งเนี่ยไฟอ่อนก็ไม่ได้
ค่ะ ไฟอ่อนก็ไม่ได้เหรอคะทำไมคะ
อ่าพอจะนึ่งปั๊บปั๊บพอเอาใส่กระทงลงถึงโนนึ่งปั๊บนี่นะจ๊ะเธอ
ค่ะค่ะ
ต้องพัดไฟแรงผึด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 พอไฟแรงดีสักยี่สิบนาทีเปิดออกมาดูโอ้โหหน้างี้โหนกเลยจ้ะ
อ๋อ เป็นไงคะ โอ้โห
ไม่ใช่โหนกแต่หน้าแตกด้วยนะจ๊ะ
อุ้ยตายแล้วทำไมต้องแตกเลยคะ
ไอ้ที่แตกนี่มันขึ้นมากไงจ๊ะ
อ๋อเชื้อมันดีเลยคะ
แม้แต่บ้านดวงดาวฉันไปดูวันนั้นก็ทำ
ทำไมคะ
คะ
ก็เอาใส่ไปพับเลยแกไม่ได้เร่งไฟแล้วหนูเข้าเตาได้เลย
ตาย
ค่ะ
พอ
แล้ว
ไฟไม่มี
ยกมาสามสิบนาทีเอาขึ้นมาหน้างี้แฟบเลย
ค่ะ
โอ้โห
มันไม่เหมือนแม่ประยูนนี่คะมันไม่เห็นโหนกเลยค่ะ
ไม่มี ทำไม ของเองมันไม่โหนกสิอีกหน่อยก็โหนกเองอะทำเป็นก็โหนก
นะคะต่อ
ค่ะ
เออ
ไปโหนกนะคะ
ไม่ใช่โหนกอย่างเดียวหน้าแตกด้วย
เหรอคะ
ผิดกับบ้านยายผมอะ
อืม ทำไม
แม่แกเร่งไฟเท่าไหร่ก็ไม่โหนกก็เปิดมางี้หน้าเหี่ยวเลยครับ
สงสัยจะอ่อนเชื่อไหมครับ
อ๋อนั่นสิคะไม่ค่อยได้ใส่เชื้อสิคะ
ใช่
เออ
เอาใส่กระทงลงถึงแล้วใช้หนึ่งแบบห่อหมก
เร่งไฟให้จัดเอาพัดโบกไปเดี๋ยวก็โหนกมาตั้งเท่านั้น
ฉันเตรียมเอาไว้หลายสิ่งขนมพิงแบบพิมพ์
นี่นานวลทานนิ่มนะอมยิ้มคางยาน
ไอ้นี่เขาเรียกคารัวข้างหน้าโรยถั่วแต่พอเหมาะ
ไอ้ที่กองกลางน้ำตาลเกาะเขาเรียกกระเปาะรอนตาล
อะไรคะ
อ่ะไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักอะค่ะ
ลูกตาลเชื่อมลูกตาลเชื่อม
ไม่เคยได้
โอ้โห
ค่ะ
น่าจะขายให้หมดนะคะไม่น่าเหลือไว้เลยค่ะ
ก็ไม่ใช่เหลือหรอกไอ้ที่เหลือนี่มันพอดีวันหนึ่งขายไม่หมดแล้วก็เก็บเอาไว้พรุ่งนี้ก็เติมต่อใหม่
อ๋อสงสัยราจะขึ้นแล้วล่ะค่ะ
พอพรุ่งนี้ไม่หมดก็เก็บไว้อีกมะรืนไม่หมดก็เก็บไว้เรื่อยๆจนกระทั่งแย่ไปแหละ
ก็ลุงหน่อช่วยซื้อสิคะ
บูดแล้วค่ะ
ไม่ไหวใครจะทานลง
ไอ้นี่เขาเรียกคารัวข้างหน้าโรยถั่วแต่พอเหมาะ
ไอ้ที่กองกลางน้ำตาลเกาะเขาเรียกกระเปาะรอนตาล
ถ้าเป็นขยุ่งกลุ่มกลมเขาเรียกขนมเรไร
ขนมอย่างนี้นะพวกผู้ชายไม่ค่อยจะได้รับทาน
ที่หน้าสวยๆใส่ถ้วยกลมๆเขาเรียกขนมตะโก้
แช่อิ่มเปลือกส้มโอยังอยู่ในโหลอีกสองอัน
ขนมอะไรจ๊ะนั่นที่ใส่จานปากจีบ
เอาไอ้ที่โบกองกลางข้างเป็นกลีบ
อะไรนะ
อะไรคะ
เขาเรียกว่าทองหยิบยังไงล่ะท่าน
อ๋อ
อ๋อมีแต่จีบอย่างเดียวไม่ต้องมีโบก็ได้ค่ะแม่ประยูน
แม้ถ้าจีบแล้วมันจะไม่โบได้ยังไงล่ะจ๊ะ
จีบอย่างเดียวค่ะไม่ต้องมีโบ
อ๋อ
พอเราจับจีบปั๊บมันเป็นจีบนี่นะ
ค่ะ
ปั๊บตรงกลางมันจะต้องโบแล้วพอเหนาะซื้อทีวันหนึ่งอย่างน้อยๆยี่สิบบาท
อ๋อ
ผมชอบมากนะ
พอซื้อปั๊บนี่เอามือทิ่มตรงกลางเลยจ้ะ
ทิมอะไรซื้อเลยสิคะมาทิมอะไรล่ะ
ไม่ใช่ทิมอย่างเดียวทิมแล้วดูดด้วย
อ๋อชิมดูว่าจะหวานหรือเปล่าคะ
ทิม
ชิมก่อนว่าหวานหรือไม่หวาน
พอทิมเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไมรู้ไหมเดินกลับบ้านเฉย
ทำไมคะ
ไม่ซื้อซะ
ไม่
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 งั้นแหละ
ซื้อซะ
ซื้อไม่
ซื้อ
งั้นแหละ
หวานค่ะ
ขนมอะไรจ๊ะ นั่นที่ใส่จานปากจีบ
ไอ้โบกองกลางข้างเป็นกลีบเขาเรียกว่าทองหยิบยังไงล่ะท่าน
ขนมลูกๆปลายแหลมฉันมีแถมให้อีกถม
ไอ้ลูกเกลียงเม็ดกลมนี่ชอบอมน้ำตาล
ไอ้เม็ดเกลี้ยงๆกลมๆเขาเรียกขนมอะไร
ก็ทองหยอดนั่นยังไงลูกมันใสเม็ดมันสั้น
นี่สังขยาหน้าขนุนเชิญสิพ่อคุณเชิญลอง
เส้นหยอกใหญ่นี่ฝอยทองเชิญคุณรองรับประทาน
หวานคำมน้ำตาลทราย
ใจอะไรจะบาน
หวานคำมน้ำตาลทราย
ใจอะไรจะบาน
เด็ดดอกรักหักกว้างทิ้ง
เด็ดดอกรักหักขว้างทิ้ง
ไม่รักกันจริงนะจริงพุทธาหวานคำมน้ำตาลทราย
ใจอะไรจะบาน
หวานคำเหมือนน้ำตาลทราย
ใจอะไรจะบาน
เด็ดดอกรักหักกว้างทิ้ง
เด็ดดอกรักหักขว้างทิ้ง
ไม่รักกันจริงนะจริงพุทธา